สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะ World Premiere Pack นะครับ 2021 ครับ บล็อกนี้ก็จะเป็นบล็อก World Premiere Pack ของปีนี้นะครับ แล้วก็ใบที่ราคาแรงที่สุดตัวนี้ก็คงจะเป็นแบ็คใบเวทมนต์นะครับ Black Magician Girl นะครับ กับ Black Magician นะครับ แล้วก็รองลงมาน่าจะเป็น Prismatic ของ XYZ นะครับ โอเคเราก็มาแกะกันเลยนะครับ ทั้งหมดก็มี 15 ซองนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม โอเค เรามาลุ้นกันเลยนะครับ ว่าจะได้ Secret หรือว่า Prismatic Super มาแล้วครับหนึ่งใบ โอ้ Black Paladin มีแจ็คแมมคิงด้วยนะชุดนี้ นี่ไงแจ็ค อ้อแมม เขามีร่างของ ฟิวชั่นของ แจ็คแมมคิงด้วยปะใช่ไหม ซุปเปอร์มาอีกไปนะครับ ยังไม่ออกนะยังไม่ออก ติด เห็นเขาว่ามันเป็นการ์ด reprint นะครับ ส่วนเป็นส่วนมากนะ ก็ดูเป็นการ์ด reprint จริงๆแหละ ฮันตาแลตัวอะไรวะเนี่ย หมดแล้วครับ หมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ย ไม่มี Prismatic อ่ะ นี่คือการ์ด XYZ การรวมร่างใช่ไหมดูการ์ดกับดักนี่หว่า XYZ มีตัวแม่เหล็กด้วยนะ ตัวเด็กของยูกินะครับ ในภาคแรกๆนะ อ๋อแล้วเป็น secret ใบนี้นะครับ ตัวนี้เป็น secret สวยนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าราคาจะแรงเปล่า แต่ว่าสวยมากดู detail ตรงนี้มันแบบ เส้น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  งดงามงดงาม แต่ถ้าได้ X Y Z Prismatic ก็จะดีกว่านะครับ โอเค ตัวนี้1บล็อกก็ได้ประมาณนี้นะ จริงๆอยากได้เวท Black Mage นะ คือแบบ ราคานั้นก็เกินบล็อกนี้ไปแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ สนใจก็ ตอนนี้บล็อกเพิ่งออกนะครับ สามารถจองกันได้นะครับ สั่งซื้อกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับ